ค่ะ
อันเนื่องมาจากสุนัขไซบีเรียน3ตัวสุนัขหลุดออกมาแล้วถูกรถชนบนถนนใหญ่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ตายไป 2ตัวรอดตัวเดียวบาดเจ็บใช่ไหม
มันตายไป2 ตัว ค่ะ
ต่อมา เจ้าของมาขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเหลือหมาแล้วก็เล่าว่าจริงๆ ที่บ้านมีรอบๆขอบชิดแล้วคล้องกุญแจไว้ตลอด
เพียงแต่ว่าไม่ได้ล็อกแต่คล้องเอาไว้และไม่เคยปล่อยหมาออกมาข้างนอกนะคะ
แต่เกิดจาก
เด็กในหมู่บ้านแอบเปิดรั้วทำให้หมาหลุดออกจากบ้านแล้ววิ่งไปที่ถนนใหญ่
คนโพสต์ที่อ้างว่าตอนแรกเด็กโกหกว่าเปิดประตูเข้ามาเก็บลูกบอลแล้วหมาหลุด
แต่สุดท้ายพอมาดูกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเด็กตั้งใจมาเปิดประตูปล่อยหมาออกไปค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพ คือวงจรปิดจะเห็นเด็กชาย2คนอายุ8ขวบ9ขวบเล่นกันอยู่หน้าบ้าน แล้วคนที่ใส่เสื้อขาวน้องถือไม้แบดมินตันน้องยื่นเข้าไปในรั้วแล้วตอนแรกตีหมา แล้วก็หัวเราะกันสนุกสนานเสร็จแล้วเด็กทั้งสองคนก็ช่วยกันเปิดประตูรั้วซึ่งเจ้าของบ้านเขาคล้องสายยูเอาไว้แต่ไม่ได้ล็อกเนี่ยค่ะ
ก็คือไปเอาไขอยู่ออก
เอาสายยูออกเปิดทำให้ หมาไซบีเรียน3ตัวมันออกมานอกบ้านค่ะก็มีตัวเมียชื่อเจ้าจัสมิน6ขวบมีเจ้าอันนาอายุ8ขวบมันวิ่งออกจากบ้านไปที่ถนนใหญ่แล้วปรากฏว่าโดนรถกระบะสีดำพุ่งชนค่ะจนกระทั่งมันตายรอดแค่ตัวเดียวเขามี3ตัว เจ้าของหมาชื่อคุณมณีวันเนี่ยค่ะบอกเธอโพสต์เรื่องนี้ใน Facebook ในกลุ่มหมู่บ้านแล้วก็ไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนด้วย
ไปคุยแล้ว
ไปคุยค่ะคือเด็กอ่ะตอนนั้นก็ขอโทษแล้วก็อ้างว่าปีนเข้าบ้านเธอไปเพื่อไปเก็บลูกฟุตบอลแล้วบังเอิญหมามันหลุดตอนแรกเธอบอกเอาเธอก็ทำใจก็สงสารเด็กก็คือเด็กก็ยกโทษให้เด็กไปแต่ปรากฏว่าพอไปดูวงจรปิดอะค่ะแล้วก็มีเพื่อนในหมู่บ้านส่งข้อความมาว่าเคยเจอเหตุแบบนี้มาก่อนคือบางบ้านเนี่ยเด็กปีนเข้าไปแล้วไปเอาทรัพย์สินในบ้านนั้นมาเล่นแล้วพอเธอมาเห็นวงจรปิดว่าอ้าวไม่ได้ไปเก็บลูกฟุตบอลนี่แต่ตั้งใจเปิดให้หมามันออกมาเธอก็เลยตัดสินใจแจ้งความ
เพื่อ
ให้เป็นอุทาหรณ์ว่าลูกของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นอยากจะเป็นตัวอย่างให้ผู้ปกครองต้องดูแลลูกหลานตัวเองให้ดีและต้องการจะเรียกร้องค่าเสียหายที่เด็กทำให้หมาของเธอตายแล้วก็เรียกร้องค่าซ่อมรถให้กับรถกระบะที่มาชนหมาด้วยอะค่ะ
นี่ตอนนี้ก็เหลือเจ้าเอลซ่าตัวเดียวใช่ไหม
เอลซ่า8ขวบเหลือตัวเดียวแล้วเอลซ่าพอไม่มีเพื่อนซึมไปเลยอะค่ะ
รั้วก็จะเปิดเข้าไปโดยพลการเลยไปเอาข้าวของไปหยิบของเขาบ้างไปเล่นของเขาเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนบ้านไหนที่ล็อกรั้วก็จะปีนเข้าไปเลยค่ะจากที่แบบเราได้คุยกับบ้านหลังอื่นนะคะบ้านหนูเนี่ยก็คือโดนหนักกว่าเขาเพราะเราเสียไปอีก2ชีวิตใช่ไหมคะแล้วเด็กก็จะโกหกว่าเรื่องฟุตบอลอย่างเงี้ยค่ะก็รอดตัวไปเด็กก็เลยจำว่าการที่จะพูดข้ออ้างแบบนี้ค่ะก็จะรอดพ้นไปผู้ใหญ่ก็ให้อภัยจากที่เราจะไม่เอาผิดเรื่องน้องหมา เราขอเปลี่ยนใจนะคะพูดตรงๆเลยคือเรารับพฤติกรรมเด็กไม่ได้8 ขวบ9 ขวบกล้าพูดโกหกขนาดนี้แล้วภายภาคหน้าถ้าเขาโตขึ้นไปอ่ะจะเกิดความเสียหายขนาดไหนเราอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะคะให้เขาอบรมดูแลลูกหลานให้มากกว่านี้ค่ะ
ท่านผู้ชม คือหมาไม่เหมือนคนนะ
ค่ะ
มันไม่เคยโดนชนมันไม่รู้หรอก
อืม
คนเราเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้ารถชนเราจะเจ็บเราจะตาย
อืม
แต่หมาใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่หมาที่เร่ร่อนที่มันจะรู้จักหลบหลีกรถ
อืม
จะข้ามถนนจะต้องหยุด1 2 3
ค่ะ
หมาก็คือหมา แล้วมันจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเนี่ยน้องใบ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะพอมันหลุดออกมาวิ่ง มันก็กระเจิดกระเจิง และพาเข้าไปอย่างที่เห็นนะ แล้วไซบีเรียนเนี่ยเป็นหมาที่เราจะรู้นิสัยใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง แม่ของเด็กที่ไปเปิดประตูเนี่ย บอกว่ายังไงนะ
แม่ร้องไห้เลยค่ะ
ลูก8 ขวบ
คือแม่เองก็เครียด
คืออันนี้ก็ลำบากนะ
ค่ะคือแม่เนี่ยก็เครียดแล้วเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยเธอบอกปกติเธอออกไปทำงานแล้วลูกก็คืออยู่กับตากับยาย
อืม
แล้วพอรู้เรื่องเนี่ยก็ชวนกันไปยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของหมา
อ่า
ขอรับผิดชอบทุกกรณีรับผิดเพราะว่ารู้ว่าลูกผิดและแม่ก็ยอมรับว่าก็สอนลูกไม่ดีควบคุมดูแลลูกไม่ดีทีเนี้ยเจ้าของหมาบอกว่าให้รับผิดชอบค่าซ่อมรถ
อืม
คือแม่ของเด็ก8ขวบกับแม่ของเด็กอีกคนนึงก็ยินดีจะรับผิดชอบทั้งหมด
อืม
ส่วนหมาที่ตายไป2ตัวเจ้าของหมาตอนแรกบอกว่าหมาตายไปแล้วเอาคืนไม่ได้ก็เจ้าของหมาเขาก็เลยไม่ได้เอาเรื่อง แล้วปรากฏมันก็กลายเป็นเรื่องแจ้งความเพราะว่าเจ้าของหมาเขามาดูวงจรปิดเนี่ยค่ะแล้วเขาเห็นว่าเด็กตั้งใจเปิด
เพราะเด็กไปโกหกไง
เด็กไปโกหกว่าเขาไปเก็บลูกฟุตบอลแล้วหมามันหลุดซึ่งตอนแรกเจ้าของหมาก็ให้อภัยเด็กไปแล้วนะคะสงสารเด็กว่าอะทำใจละแต่ปรากฏพอดูวงจรปิดมันไม่ใช่เด็กโกหก
อืม นี่เหมือนไปตั้งใจเปิดประตูให้มันออกอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่เหมือนคือใช่อ่ะ
ค่ะ
ก็เข้าใจนะเด็กนะน้องไม้นะ
อืม
แต่อย่างที่ว่าการตักเตือนหรือสั่งสอนหรือลงโทษ ถ้าไม่หยุดยั้งในระหว่างที่มันเป็นเรื่องเล็ก
อืม
หรือก่อนหน้าอาจจะมีเรื่องเล็ก
ค่ะ
แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วจะยังไงต่อ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่เป็นโรคมีอาการแพนิคตอนนี้ก็กำเริบเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเหมือนกับถูกรุมต่อว่าประมาณว่าเหมือนกับคุณแม่จะไม่รับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งที่ตั้งแต่วันแรกแล้วที่ไปยกมือไหว้ขอโทษคือรับผิดชอบ
อืม
คือถ้าเขาจะเอาเรื่องก็ต้องพร้อมยอมรับผิดเพราะยังไงคุณแม่บอกฝ่ายคุณแม่ก็คือลูกผิดแต่อยากให้สังคมเห็นใจครอบครัวของคุณแม่ด้วยไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วคุณแม่ก็บอก
อืม แต่ถ้าถาม ว่า
ลูกมีภาวะออทิสติกเทียมด้วยค่ะ
อ๋อ
หมายถึงเด็กก็จะซนน่ะ
แต่ถ้าถามว่าเด็กตั้งใจให้หมาโดนรถชนไหมก็ไม่ใช่หรอก
ค่ะแต่ด้วยควา
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นจะเล่นน่ะ
มซนน่ะค่ะ
น้องไบร์ทมีเหรอหมู่บ้านน่ะ
ในหมู่บ้านเคยมี
ยังไง
ก็เป็นเด็กที่วิ่งเข้าไปในบ้านคนอื่นนะคะไม่ใช่บ้านไบร์ท
อืม
แล้วก็เข้าไปวาดรูปอยู่ตรงโรงรถของบ้านนั้น เขาก็เจ้าของบ้าน
ว่าลูกสวยไหม
เขาก็เลยถ่ายรูปว่าคุณพ่อคุณแม่ลูกเข้ามาในบ้านนี้
สวยไหม
<laughs> ก็วาดรูปตามภาษาเด็กเด็กซนนะคะซนนะเข้าไปบ้านคือคงไปหาของเล่นหาที่เล่น
เออ
วิ่งเข้าไปบ้านคนอื่นไงคะ
เออ คุณแม่เขียนว่าลูกของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเหรอ
ค่ะ เจ้าของหมาค่ะ
เจ้าของหมา
เขาบอกลูกของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่น